สวัสดีค่ะ มังคุดมีสรรพคุณต่อต้านมะเร็งต่อมลูกหมากได้ มาฟังกันนะคะ มังคุดนี่นะคะมีต้นกำเนิดมาจากเกาะซุนดา และเกาะโมลุกกะ แพร่กระจายไปที่หมู่เกาะอินดิสตะวันตก ได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีของผลไม้ทีเดียวค่ะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของมังคุดกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มังคุด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับพลังงาน เจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่ค่ะ น้ำตาล ใยอาหาร ไขมัน โปรตีน น้ำ โพแทสเซียม วิตามินซี ฟอสฟอรัส แคลเซียม และแมกนีเซียมนะคะ มาดูประโยชน์ของมังคุดกันนะคะ ข้อหนึ่ง ต่อต้านอนุมูลอิสระ ข้อสอง สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายได้ สาม ชะลอวัยและการเกิดริ้วรอย สี่ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ห้า ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น ห้า ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ ข้อหก ลดการอักเสบ เจ็ด ต่อต้านแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองได้ ข้อแปด แก้ท้องเสีย ข้อเก้า รักษาโรคน้ำกัดเท้า แผลเปื่อย ข้อสิบ ป้องกันเชื้อรา ข้อสิบเอ็ด ช่วยเผาผลาญพลังงาน ข้อสิบสอง ขับน้ำนมหลังคลอดบุตรได้ ข้อสิบสาม ลดเสี่ยงโรคหัวใจ ข้อสิบสี่ ช่วยการทำงานของระบบขับถ่ายได้ดี ข้อสิบห้า ต่อต้านมะเร็งต่อมลูกหมากได้ มาดูการแปรรูปของมังคุดกันนะคะ มังคุดนี่นะคะสามารถแปรรูปเป็น น้ำส้มสายชูมังคุด มังคุดไซเดอร์ หรือน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ หรือเป็นมังคุดสำเร็จรูปชนิดเกล็ด ขอบคุณข้อมูลจาก วิกิพีเดีย และสนุก ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ